กลุ่มส่งเสร,ริมอาชีพการปลูกเห็ดขอนขาวและเห็ดนางฟ้าตั้งอยู่ที่หมู่ที่4ตำบลหนองกุงอำเภอนนคูนจังหวัดรีสเกตมีการจัดตั้งกลุ่มรวมกันเมื่อวันที่18กุมภาพันธ์2563กิจกรรมในปัจจุบันมี2กิจกรรมได้แก่การปลูกเห็ดขอนขาวเห็ดนางฟ้าและการแปรรูป และการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อเสริมเป็นรายได้อีกทางหนึ่งโอเคเนาะครับมณีน้อมมากล่มส่งเสริมอาชีพการปลูกเฮ็ดนะครับและเห็ดนางฝาเห็ดขอนขาวหรือเห็ดองฝาของบ้านโน่นร่างนะครับตำบลน้องกุงนะครับมนีซิม่าวอครับคุณแม่แพ้วันนะครับซึ่งเป็นประธานกล่มนะครับแล้วก็พูดพอคุณก่อนทองนะครับเป็นรองประธานกล่มนะครับ อ่าตอนแรกมีกิจกรรมยังนงครับพ่อไอ้ปลูกข้าวโพดบอครับครับครับปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพดนี่มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับก็ข้าวโพดเหนียวข้าวโพดเหนียวเนาะครับเนาะข้าวโพดเหนียวครับช่วงนี้เป็นยังไงครับออกฟักไหนยังเดี๋ยวนี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ออกฟักแล้วแต่ข้าวโพดนี่เดี๋ยวนี้รุ่นที่สามครับรุ่นที่หนึ่งที่สองนี่ครับเก็บขายไปเพราะว่าปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ครับผมอ่าบันนี้มาในส่วนของเห็ดเนาะครับคุณแม่เห็ดช่วงนี้เฮาเ็ดตามออเดอร์ order, หรือจังไรครับเฮดตามออเดอร์แหละแต่ขายตามบ้านต่างๆนี่ละ่ะฮะครับรบัตนนั่นล่างนี่คุนมีร้านขายสุ่มส้นโล่งเห็ดแต่ยี่ทั้งหลังเนี่ละเวลาเฮดมันออกพอเก็บห้ากับเก็บเมื่อไหร่หลานขายสุ่มส้นสสกนผ่านไปผ่านมาหล่ะกะ็ตามออเดอร์มันเป็นบุญเป็นอย่างศูนย์สั่างเงินเสียห้ากับไปส่งครับขายตามบ้านต่างๆครับเดี๋ยวช่วง ถ่ายๆเนาะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งปลากระพดกันนะครับว่ปาปลากระพดจังใดต้องแกนั้นค่ะฟ้า,า,ฟาก็แก่แล้วในน้ำไปเบิ่งกระพดปลาใหญ่ๆกระลังมือแหลกนะคะคือปูกระพดพี่นีกะบ<ม>กะัเป็นมือแหลกของของในในแต่ก่อนผ่านมานะคะเพราะว่าคุณยายบ้านเพ,พื่อกระสิป,ปูมาแต่ไดนแะเห็นแะเห็นเพิ่นปูกแต่ก็จะปูน้ำเพิ่น อย่างห้ไปเบิงปลาตอโขดอยู่คนผูกมือแหลกอย่างนี้นะคะครับประโยชน์ของการร่วมกลุ่มเป็นอย่างครับอ่าเดี๋ยวคุณพ่อกัอนครับประโยชน์ของการร่วมกลุ่มครับประโยชน์ของการร่วมกลุ่มเนี่ยครับมื่อกดีี่ว่าครับเฮามีกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก่อนโ่เมนต่างคนต่างคีดบ่เมนต่างคนต่างทํำนะครับครับเมื่อมีการเหตุอ like ัไใแกลวแจนิงเพิ่นก็ถือว่ามีค่วมสมัรสมานสามัคคีครับเฮาก็มีการจาัดจกิจกรรม เมื่อมีการปลูกนี่ครับก็เอิรนวาลุ่งแขกนะครับเพราะถือว่าเป็นการรักษาประเพณนีเฮาที่แต่ก่อนบ่เคยิีมเคยปานะครับสืบสารประเพณนี้เฮาต่อมาแ้วก็ไม่คววมัราคายสามัคขีแล้วกับเป็นกลุ่มเป็นก่อนเฮาเห็ดหยังนี่ก็จะบ่แตกแยกกันนะครับครับผมครับเป็นกลุ่มนี่มันได้ยังได้หัวนหนาอย่าบอกกันเป็นกลุ่มนอกเฮ็ดผู้เดียวคิดผู้เดียวนี่คือมันบ่ มันโแจงมันบบกระจ่างออกผู้เดียวบันนี้ผู้นีมมม้มีพวาเขิดจังสันมาผู้นี้มีพวาเขิยดจางสีมามันกับมาซอยกันขิดซอยกันทำนี่คือผลการดีของกลุ่มครับครับเมื่อนี้ยก็ได้ข้อมูลนะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะครับจากคุณแม่ไพวันแล้วก็คุณพ่อคุณก่อนท่องซึ่งเป็นผู้นํากลุ่มนะครับผู้นํากลุ่มของกลุ่มปูกเห็ดขอนขาวหรือเห็ดนางฝ่าของชุมชนโนนล่างเฮ้านะครับ เดจะใ่ได้ด้วยเหรอจนถั่มหัวมันสูงโคตรโกร่งใีญ่สูงโกร่งใหญ่ยิ้มมาท่วมหัวจนทดสปริงเกอร์บ่ได้ยฟักใหญ่ครับสามเนี่ยสอนสามเขาโพดมีสอนเด้อคนว่าท่านมีครูสอนอยู่เขาโพดมีครูสอนแต่คนว่าท่านมีครูสอนนะครับด้วยนี่ เขาโคตร้อนหลยแห้งเขาโคตรสอดไลแหงขาโสอดลยแหงคนเพาท่านนี้มีคู่สอนอยู่หาคู่้อนไม่คนหาคู่้อนไม่คนไนเด้อ